เล่นได้ทั้งน้ำ
ครับผม
เล่นได้ทั้งน้ำ
น้ำอะไรครับ
กึ่งน้ำกึ่งแหน
กึ่งน้ำกึ่งแหน
สามารถลุยได้หมดนะครับ
ครับ
เฮ้ย
ยังแล้วก็ ความสามารถของเขาเนี่ยถ้าเล่นเป็นหน้าน้ำเลย
ความว่า ครับ
มันจะรีดน้ำออกข้าง
ว้าย
แฟตแฟตแฟตใช่ไหมอ๋อน้ำจะพุ่งข้าง
ปึ๊บปึ๊บปัดปัดปัดอ่าถูกต้องมีเสียงจับจับจับ
อ๋อมีเสียงแ
อ๋อหลัก
จับจับ
จ๊บแจ๊บ
หลักการเดียวกับเรือสองตอนใช่ไหม
หลักการเดียวกับแหย่นิ้วเข้าไปจับจับจับอ่า
แจ๊บแจ๊บแจ๊บครับผม
ที่ไหนที่ไหนอย่างนี้ที่ไหน
เออ
ก็
ที่ไหนแสดงว่าโคลก
ก็
ครับ
อันนี้ครับอันนี้เป็นรุ่นมารชมพู
อันนี้รุ่นมันชมพูนะครับ
อ่ามารชมพู อ่าส่วนตัวนี้ครับแนะนำตัวนี้เลยก็คือ
นี่แนะนำแนะนำตัวนี้นะครับ
มาหัวขน
ตัวนี้เป็นหยดน้ำ
รุ่นน้ำครับผม
รุ่น
รุ่น
อมให้มิดพิชิตปลาช่อน
อมให้มิดพิชิตปลาช่อนนะครับตัวนี้
ครับผมก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับกินเหล้าก่อน
โอ้คอแห้งด้วย
อ๋อแห้งครับ
อ๋อ ตัวนี้
ครับ
แนะนำเลยก็คือตัวนี้ใช้ได้ผลดี
ดีดี
ตูมหรือว่า
อ่าเป็นทรงหยดน้ำ
คอแห้งคอแห้งเพราะอะไร
หยดน้ำของแท้นะครับหยดน้
น้ำน้ำลายออกมาหรอ
อืม
ำก็เป็นลายพรางเขียวนะครับ
หางเขียว
ท้องขาว
ท้องขาว
ท้องขาวนี่คือเราเราจะสามารถรับรู้ได้เลยว่าถ้าเราตีไปจะหงายไม่หงาย
ครับผม
โอกาสที่จะเขียวก็คืออยู่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเราจะสามารถรู้ได้ไกลๆนี้เราตี
อ๋อ รู้ว่าเหงื่อไงเหรอครับผมโอเคเลย
อ่าโอเคครับเพราะหยดน้ำเนี่ยบางทีเราตีไปอาจจะ อาจจะพลิกได้อะไรได้
อื
ถ้ามันพลิกปุ๊บเนี่ยเราก็ชากกลับให้เป็นสีเขียวข้างบนก็คือเราเล่นได้ต่อ
ม ครับผมครับ โอเคครับ
แล้วก็เป็นกาดนะครับกาดก็คือ กาดโอท็อปนะครับเราทำเอง
โอท็อปทำเองจากไร่นะครับ
ครับ จากไร่นะครับอ่าแล้วก็ อันนี้คือกาดอ่ากาดนี่เป็นเป็นช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ครับช็อกโกแลตเราก็ดัดแปลงเอาเสร็จแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้แนะนำเลยว่า
อ่ะ
สำหรับไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ได้หมดครับ
เฮ้ย
ครับผม
ยังครับ
อ๋อ
แล้วก็ ส่วนมากนะครับเราเราจะเน้นถ้าเน้นที่ปริมาณที่อยากจะได้จำนวนปลาเยอะๆเราก็ต้องเล่นตัวนี้นะครับ
ครับ
โอกาสหลุดก็คือถ้างับเต็มเต็มคำก็รับรองได้ว่าอยู่
ว่าหลุดแน่
ถ้าชาร์จข้างก็ อยู่ที่ฝีมือเราแล้วนะครับว่าเราวัดจะจะหลุดไม่หลุดอะไรนะครับ
ครับผมครับ อ๋อ
แต่โอกาสหลุดสำหรับตัวนี้ที่ผมทดลองมาดูนะครับดูใกล้ๆเนี่ย
ครับผม
มีรอยนะครับ
มีรอยครับรอยนะครับเนี่ย
รอยปลากัดนะครับไม่ไม่ได้ตีโดนปูนนะครับ
อ๋อ
ๆอ๋อไม่ตีปลาช่อนเหรอตี
อ๋อ
ปลากัด
ปลากัดเหรอ
ในปากสีปากกัด
ตัวนี้นะครับสำหรับผลงานที่ผมทดลองมานะครับก็ โอกาสนะครับ สิบตัวนี่หลุดประมาณสองตัว
อืม
สองตัว
การันตีเลยนะครับถ้าถ้าตีปลาระดับสิบตัวนะครับ
อ่าฮะ
หลุดแค่สองตัว